สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับสู่ช่อง Pim diary นะคะ ช่องของคนรักต้นไม้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆ ปิ่มจะพาเพื่อนๆมา อัปเดตนะคะ เจ้าโคโลคาเซียนะคะมิโดริซาวนะคะ ที่ปิ่มได้ลงปลูกไว้ผ่านมา สาม เดือนแล้วนะว่าเขาโตไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเจ้ามิโดริซาวนะคะ ปิ่มเคยทำคลิปนะคะ ต้นเขาเล็กมากเลยนะเพื่อนๆ ต้นเขาอยู่ด้านในนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปิ่มจะพาเพื่อนๆไปรู้จักนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะคะ เจ้ามิโดริซาวเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแต่เราต้องต้องแต่ปิ่มต้องยกกระถางออกมาก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาอยู่ด้านในเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆมิโดริซาวนะคะ ก็ลักษณะของเขานะคะ เราเริ่มจากก้านก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ ก้านของเขานะคะ จะเป็นสีเขียวนะคะ มีลายเสี้ยนแบบนี้ มีลายเสี้ยนสีขาวอ่อนๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม แบบนี้นะคะ นี่ เป็นสีเขียวนะคะ ใบก้านอ่อนของเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้ นะคะ เขาจะเป็นสีเขียวแล้วก็มีลาย ส่วนใบนะคะ ใบก็จะเป็นลาย พื้นเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ลายของเขาจะเป็นเขียวอ่อนแบบนี้ นะคะ เพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆบางท่านที่ยังไม่เคยเห็นมิโดริซาวนะคะ ก็อาจจะคิดว่าเป็นเลมอนลามก็ได้นะคะ เดี๋ยวปิ่มจะเอาเลมอนลามนะ เอาเลมอนลามต้นเล็กละกันมา มาเปรียบเทียบให้ เพื่อนๆนะคะ ได้เห็นกันชัดเจนว่าเลมอนลามกับมิโดริเนี่ยเขาแตกต่างกันยังไง อ่า อันนี้คือเลมอนลามนะเพื่อนๆ คือใบเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ใบเนี่ยคล้ายกันเลยนะคะ มีจุดแดง สะดือแดงเหมือนกับมิโดริซาวนะคะ แล้วก็มี ก้านที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เพราะว่า เลมอนลามเนี่ยเห็นไหมคะ ด้านหลังเป็นมิโดริซาวตัวนี้เป็นเลมอนลาม ก้านเขาจะเป็นสีแดงนะคะ ก็จะมีลายสีขาวแบบนี้ สีน้ำตาลเข้มนะ เราเรียกว่าสีน้ำตาลเข้มดีกว่า นะคะ เป็นแบบนี้ อันนี้คือเลมอนลามต้นเล็กนะคะ อ่า ส่วนมิโดริซาวเห็นไหม ต้นเล็กเขาก็ก้านเขียวแล้วนะคะเพื่อนๆ เรามาดูมิโดรินะคะ มิโดริซาวต้นเล็กที่เป็นไหลนะคะ อันนี้คือปลายไหลของ มิโดริ นะคะ เห็นไหมคะ ก้านเขาเขียวแต่เล็กเลยนะ เพื่อนๆ เนี่ยมิโดริซาวเขาก็มีเสน่ห์ตรงที่ก้านเนี่ยค่ะ อันนี้คือก้านเก่าเนาะ เนี่ยเขาก็จะเกิด ไหลแบบนี้นะคะ เกิดไหลแบบนี้การการขยายพันธุ์ของเขาก็คือการเกิดไหล ซึ่งต้นนี้ปิ่มก็ได้ตัดปลายไหลเขาไปลงปลูกแล้วนะคะ ระยะเวลาตอนนั้นที่ปิ่มนำมาเลี้ยงก็เล็กกว่าต้นนี้อีกนะเพื่อนเพื่อนๆเล็กกว่าต้นนี้อีกนะคะ อาจจะโตช้าไปสักนิดนึงนะ นี่ก็เป็นปลายไหลล่าสุดนะคะ นี่นี่ไม่ใช่ล่าสุดสิ อันนี้สิล่าสุด เพื่อนๆ วัสดุปลูกก็จะใช้เป็นพวกใบก้ามปูนะคะ ใบก้ามปูแล้วก็ผสมกับ ดินปลูกทั่วไปแล้วก็กากมะพร้าวสับนะคะ จะผสมให้ค่อนข้างโปร่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยต้นนี้ถึงเวลาที่จะ เปลี่ยนกระถางได้แล้ว แล้ววันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางให้กับ เจ้ามิโดริซาวกันนะคะ ไปดูวิธีเปลี่ยนกระถางกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเพื่อนๆก่อนที่ เราจะไปเปลี่ยนกระถางให้เจ้ามิโดริซาวกันนะคะ เรามาดูส่วนผสมของดินที่เราจะใช้ปลูกกันนะคะ ก็ปิ่มจะใช้เป็นใบก้ามปูเนี่ย ใบก้ามปูที่ผ่านการหมักมาแล้วนะคะ เยอะสุด ใบก้ามปูที่ผ่านการหมักมาแล้วทำยังไงนะคะ ก็คือเราจะเอาใบก้ามปูที่เราเก็บมานะคะ กวาดมาจากต้นใบใต้ต้นใบก้ามปูเนี่ยมา หมักนะคะ โดยใช้ น้ำจุลินทรีย์นะคะ สังเคราะห์แสงผสมน้ำแล้วก็ลด แล้วก็ใส่มูลวัวไปนะคะ ใส่มูลวัวไป สัดส่วนเนี่ยคือ อย่างเช่นใบก้ามปูกระมังนี้นะคะหนึ่งกระมัง ใบก้ามปูหนึ่งกระมัง แล้วเราก็ใส่ดิน เอ่อ ผสมเป็นมูลวัวตากแห้งแล้วนะคะ ผสมลงไปประมาณสามกำมือแบบนี้ในสัดส่วนใบก้ามปูขนาดนี้นะ เพื่อนๆลองนึกภาพตาม แล้วก็ลดตามด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำหนึ่ง หนึ่งฝานะคะ ต่อน้ำหนึ่งลิตร ปิ่นก็จะลด เราจะผสมค่อนข้างที่จะเข้มหน่อยนะคะ ในสัดส่วนของน้ำจุลินทรีย์ เพราะเราต้องการให้เขาย่อยสลายนะเพื่อนๆอ่า เราทราบสูตรดินใบก้ามปูหมักแล้ว ในสัดส่วนนี้ก็จะมีดินใบก้ามปูหมักนะคะ แล้วก็มีกากมะพร้าวสับ ดินใบก้ามปูหมักสามส่วน กากมะพร้าวสับหนึ่งส่วน เพอร์ไลท์นะคะ เม็ดขาวๆอย่างนี้หนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน นะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ดินอีกหนึ่งส่วน สังเกตได้ว่าไม่ว่า สัดส่วนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสัดส่วนจะเท่ากัน มีใบก้ามปูหมักที่ เยอะหน่อยสามส่วนนะคะ เพื่อนๆ ก็ ทุกอย่างนะคะ ในสัดส่วน เพอร์ไลท์มะพร้าวกากมะพร้าวสับดินนะคะ หรือว่าขุยมะพร้าว ก็จะสัดส่วนเท่ากัน พวกนั้นเนี่ยเขาจะเพิ่มความโปร่งให้กับดินของเรานะคะ เพื่อนๆ เอ๊งงหรือเปล่าเพื่อนๆ ปิ่มพูดเอง ปิ่มก็ยังจะงงเองเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เจ้าโคโลคาเซียนะคะ เพื่อนๆ เขาจะ ชอบพวกอินทรีย์วัตถุนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะใส่เป็นเอ่อมูลวัว หรือจะเป็นมูลไส้เดือนก็ได้นะคะอ่าในสัดส่วนนี้นะ เราจะมีดินใบก้ามปูอยู่ด้วยนะคะ ในสัดส่วนนี้เราจะมีดินใบก้ามปูอยู่ด้วย เพื่อนๆบางท่านเนี่ยถามสอบถามปิ่มมาว่า ดินใบก้ามปูกับใบก้ามปูหมักเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปิ่มจะพามาดูดินใบก้ามปูนะ ดินไปดินใบก้ามปูเขาก็จะมี ขายแบบนี้นะ เพื่อนๆถุงละยี่สิบบาท นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นดินดินมีผสมผสมของดินด้วย แล้วใบก้ามปูที่แบบ เป็นผงๆแบบนี้นะคะ ก็ จะมีส่วนผสมของใบก้ามปู แล้วก็อาจจะมีขุยมะพร้าวหน่อยนะ ซึ่งเราสามารถนำมาผสมกับดินของเราที่จะปลูกโคโลคาเซียได้นะคะ ในสัดส่วนหนึ่งส่วนนะ อึ๊บ ต่อใบก้ามปูสามส่วนนะคะ เนี่ยแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอย่างนี้ คือเราเน้นโป่งอะว่าง่ายๆ เพื่อนๆไม่มี ไม่มีสัดส่วนตัวไหนเหมือนปิ่มเนี่ยก็สามารถเอ่อประยุกต์ได้นะคะ ให้มันโปร่งเข้าไว้แล้วก็อย่าลืมใส่อินทรีย์วัตถุ เพราะว่าโคโลคาเซียเนี่ยชอบพวกอินทรีย์วัตถุมากนะคะ แต่เราจะใส่ในปริมาณที่พอดีนะคะ ไม่ใส่เยอะจนเกินไป เพราะมันจะทำให้ดินเค็มนะเพื่อนๆ เนี่ยมันมีความโปร่งแล้วเนี่ยสามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยนะคะ ก็เป็นใบก้ามปูหมักนะคะ ที่ปิ่มหมักเอาไว้เรื่อยๆเลยนะคะ ด้านล่างก็จะเหมือนกับย่อยสลายแล้ว แต่ด้านบนก็ยังไม่ได้ย่อยสลาย เราก็ต้องคอยกลับ แล้วก็ถ้าแห้งก็เหมือนกับว่าเอาน้ำมาพรมเขาหรือจะเอาน้ำที่ผสมจุลินทรีย์มาลดก็ได้นะคะ ในนี้เนี่ยจะมีเห็นไหมคะ จะมีมะขามด้วย ปิ่มจะใช้ปลูกทั้งสวนเลยนะคะ ทั้งบอนสีแล้วก็โคโลคาเซียจะใช้ใบก้ามปูใบมะขามหมัก แบบนี้เลยนะคะ ก็ เขาจะมีไนโตรเจนสูงนะเหมาะกับต้นไม้มากๆ เป็น อะไรที่ต้นไม้ต้องการนะคะ เพื่อนๆเนี่ย นี่ยังไม่ค่อยย่อยเท่าไหร่ปิ่มก็จะขุดด้านล่างขึ้นมาใช้ แล้วก็เอาด้านบนลงไปนะคะ ด้านบนลงไปข้างล่าง เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่เขาย่อยสลายแล้วอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าใบก้ามปูหมักนะคะ ค่ะรองก้นกระถางนะ ปิ่มก็จะใช้ถ่าน ถ่านรอง ก้นกระถางไปสักหน่อยนะคะ ก็คือจะไม่เยอะมาก ถ่านหุงข้าวของเราเนี่ยค่ะ จะลองไป ไม่เยอะมากนะคะ แค่นี้ แค่นี้พอนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ต้นค่อนข้างใหญ่นะ ก็จะ เออลำบากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนกระถางให้กับให้เจ้ามิโดริซาวนะคะ เพราะว่า เพราะว่ากระถางเขานะคะ รากเต็มแล้วนะคะ รากคือรากชอนชัยออกมาด้านนอกแล้วนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้อง <laughs> เราก็ต้องเปลี่ยน เจ้ามิโดริซาวนะคะ ให้กับเขาเปลี่ยนกระถางให้กับเขาได้แล้วนะคะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าต้นเขาใหญ่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางกันนะคะ โดยนำมิโดริซาวต้นนี้นะคะ ออกจากกระถางเล็กนะเพื่อนๆ เราค่อนข้าง up size กระถางใหญ่เลยนะ คือไม่ คือเปลี่ยนไปเลยอะ จบไปเลยทีเดียวนะคะ ไม่ต้องมานั่งเหนื่อยหลายรอบนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นดินก็ค่อนข้างโป่งนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะชื้นไปรากก็จะเน่าได้นะคะ ถึงเขาจะชอบน้ำเขาก็เน่าได้นะคะ ถ้าเกิดว่าดินเนี่ย มันแน่นเกินไปแล้วเรารดน้ำเช้าเย็นทุกวันเนี่ย โอกาสเน่าก็มีเหมือนกันนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเอาดินใส่ในกระถางสักครึ่งกระถางก่อนนะคะ ใส่ครึ่งกระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้ามิโดริซาวต้นใหญ่ลงกระถางใหญ่นะคะ ต้นมันอาจจะเอ็นเอียงนะคะเพื่อนๆ เราก็ใช้ไม้ค้ำ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะคะ สำหรับการเปลี่ยนกระถางพวกโคโลคาเซียสักต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะนำไปวางเขาไว้ เอ่อ บริเวณที่เดิมนั่นแหละค่ะ ว่าเพราะว่ารากเขาก็ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรนะคะ มากมาย ก็สามารถวางไว้ที่เดิมได้ โดนแดดได้ โดนฝนได้ปกติเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ ปิ่นก็นำเขาไปวางไว้ข้างในด้านในแล้วนะคะ ที่เดิมเลย นี่เป็น เอ่อ แบ็คเมจิกกายนะคะ อยู่ด้านใน นี่ สำหรับมิโดริของเราต้นนี้นะคะ ต้นไหนที่ใบ ไม่ ใบไหนที่มันเก่านะคะ เพื่อนๆก็สามารถตัดทิ้งไปได้เลยนะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเลี้ยงใบที่เก่าไหม้แบบนี้นะคะ ก็คือตัดทิ้งไปได้เลยนะ โอเค แล้วก็รดน้ำได้ตามปกติ แต่วันนี้ รู้สึกว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะคะ ก็ มืดๆครึ้มๆมาแล้ว <laughs> เหนื่อย เพิ่งยกกระถางเข้าไปข้างในเหนื่อยมาก ดีนะคะที่ยังไม่ได้รดน้ำ เพราะว่าถ้ารดน้ำในกระถางเขาจะหนักใช่ไหมเพื่อนๆ เนี่ย ดินเขาจะหนักนะ นึกขึ้นได้ก็เลยยังไม่ลดนะคะ ไม่งั้นยกไม่ไหวแน่เลย เพราะอยู่ด้านในนะคะ ก็เลี้ยงเขาให้แบบ อยู่กันเป็นญาติมิตรสหายแบบนี้นะคะ เยอะๆ เพราะว่าโคโลคาเซียน่ะเขาชอบน้ำชอบความชื้นนะคะ คือถ้าเขาอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ยเขาจะชื้น ความชื้นเขาจะช่วยกันนะคะเพื่อนๆ เขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะสดชื่น มากกว่าเอาเขาไปตั้งเดี่ยวๆโดดๆนะคะเพื่อนๆ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ก็ถ้า รู้สึกสงสาร <laughs> ก็สามารถกดติดตามได้นะคะ กด subscribe กดติดตามก็จะได้รับชมคลิปครั้งต่อไปนะคะอ่ะนี่เลมอนลามของเรานะคะ ต้นใหญ่สูงยาวทีเดียวนะคะ คือเลมอนลามของปิ่มนะคะ เขาเป็นนางงาม เป็นนางงามนะคะ คือขายาวนะคะ แต่ใบ ใบไม่ได้ใหญ่มากนะคะ คือใบก็ใหญ่ประมาณนึงนะเพื่อนๆ แต่เน้นยาวนะคะ เน้นขายาวคือนางงาม โอเค นอกเรื่องกันมาเยอะแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากกดติดตามกด subscribe ด้วย ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ